ครับผมมาฟังไกด์เพลงอีสานอีสานนะครับ จังหวะรำวงสนุกสนุกนะ ชื่อเพลง เสียงสยองจากห้องข้างๆ ฟังไกด์นะครับ คำร้องทำนองจากวิน ชัยพร ไกด์นะครับ โอ้ย เจ็บ โอ้ย ปวด มันเข้าเลิก ค่อยๆ ได้บ่เหรอ ฟังเสียงดังห้องข้างๆ ลอยมาเข้าหู มันโลดบ่เป็นตาอยู่ มันโลดบ่เป็นตาอยู่ อีหยังกันน้อสู ฮู้บ่ตูรำคาญ โอ้ย เจ็บ โอ้ย ปวด มันเข้าเลิก ค่อยๆ ได้บ่นี่เหรอ นอนเหงาเปลี่ยวอยู่คนเดียวตั้งนมตั้งนาน ได้ฟังเสียงฮ้องข้างกัน ได้ยินเสียงฮ้องข้างกัน ผัวเมียคู่นั้น ฟังแล้วมันน่าห่วงจังเอย โอ้ย เจ็บ โอ้ย ปวด มันเข้าเลิก ค่อยๆ ได้บ่ยะนี่ ฮะ เฮ้ย อดบ่อยู่ อยากรับรู้ว่าเขาเฮ็ดหยัง จอบส่องลอดป่องจางปาง จอบส่องลอดป่องจางปาง โอ้ยน้อหาทาง เขากำลังบงน้ำให้กันเฮ้ย ช่วงซ้ำนะครับ ซ้ำท่อนแรกเลยครับ โอ้ย เจ็บ โอ้ย ปวด มันเข้าเลิก ค่อยๆ ได้บ่ยะนี่ ฮะ ฟังเสียงดังห้องข้างๆ ลอยมาเข้าหู มันโลดบ่เป็นตาอยู่ มันโลดบ่เป็นตาอยู่ อีหยังกันน้อสู ฮู้บ่ตูรำคาญ โอ้ย เจ็บ โอ้ย ปวด มันเข้าเลิก ค่อยๆ ได้บ่ยะนี่ ฮะ นอนเหงาเปลี่ยวอยู่คนเดียวตั้งนมตั้งนาน ได้ฟังเสียงฮ้องข้างกัน ได้ยินเสียงฮ้องข้างกัน ผัวเมียคู่นั้น ฟังแล้วมันน่าห่วงจัง โอ้ย เจ็บ โอ้ ปวด มันเข้าเลิก ค่อยๆ เด้อ บ่ใช่เหนือ อดบ่อยู่ อยากรับรู้ว่าเขาเฮ็ดหยัง จอบส่องลอดป่องจ่างป่าง จอดส่องลอดป่องจ่างป่าง โอ้ยหาขัวทัง เขากำลังบงหนามให้กันเฮ้ย โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ถ้าแม่นเขาเฮ็ดหยังกัน ถ้าแท้เขาบงหนามให้กัน <laughs> จบไกด์ผม จบไกด์เพลงครับ เสียงสยองจากห้องข้างๆ อยากไปนำไปร้องต่อติดต่อมาได้เลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ